สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พลังชีวิต จากเพื่อนหนุนใจ มาในหัวข้อ เป็นคำสาป หรือเป็นคำพร เพื่อนๆครับ ในวันที่เราพบเจอกับภัยพิบัติ ในวันที่เราพบเจอกับการพลัดพรากสูญเสีย ในวันที่เราดูเหมือนจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้น บางครั้งในความรู้สึก มันเหมือนกับเป็นโชคร้าย มันเป็นเหมือนกับคำสาป ที่เราต้องมาพบเจอกับสิ่งเลวร้ายต่างๆ ในขณะเดียวกัน มันก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ให้เราได้นึกไปถึงว่า มันเป็นคำพร แทนที่จะเป็นคำสาปหรือเปล่า วันที่เราประสบความสำเร็จขึ้นบ้านใหม่จัดงานวันเกิดเปิดตัวธุรกิจใหม่ เพื่อนฝูงคนรู้จักมาห้อมล้อมมากหน้าหลายตาเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันหรือกว่านั้น แต่ในวันที่เราสูญเสีย เสียทรัพย์ ตกอับ มองเผินๆมันก็เหมือนเป็นคำสาป เพื่อนฝูงหายหมดเลย แต่ถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็น ว่าแท้จริงแล้วนั่นคือคำพรหรือเปล่า เป็นพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และความดีงามคุณประทานให้คุณหรือเปล่า ว่าคุณได้เห็นแล้วว่าแท้จริงๆแล้ว เพื่อนแท้เพื่อนแท้ในยามยากของเราเหลือจริงๆกี่คน นับจากนี้ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับคนที่เป็นเพียงแค่คนรู้จักหรือคนเคยเห็นหน้าเห็นตากัน แต่เรามาใช้เวลาและพลังงาน ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดและมีคุณค่า กับคนที่เป็นเพื่อนแท้ยามยากของเรา ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเป็นพี่น้อง อาจจะเป็นคนรักของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติ แต่ที่สำคัญที่สุด ในวันที่คุณทุกข์ที่สุด ลำบากที่สุด เขาไม่ทอดทิ้งคุณ และยังอยู่เคียงข้าง พร้อมที่สนับสนุนคุณตามกำลังที่เขาแต่ละคนพอที่จะทำได้ อย่างน้อยก็อยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจ และที่สำคัญคือเป็นกำลังสติปัญญาความคิด ที่จะนำคุณพ้นจากหลุมดำของชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่เรื่องเลวร้ายที่สุดมาประสบกับเราคือสูญเสียธุรกิจสูญเสียงาน แทนที่จะมองว่ามันเป็นคำสาป หรือว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วมันคือคำพรกันแน่ เป็นพรที่เตือนให้เรารู้ว่าต่อไปนี้เราจะทำธุรกิจแบบไหนที่ยั่งยืน เราเคยทำแต่อะไรที่มันเป็นเรื่องของ เงินเรื่องของทรัพย์สิน ถ้าเราเปลี่ยนมาทำในเรื่องของเกษตร ที่ดินที่ทำกินหรือเศรษฐกิจพอเพียงที่ พ่อหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงชี้นำไว้อย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วนั้น นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่สำคัญ หรือไม่ว่าเราจะกลับไปทำงานการธุรกิจใดต่างๆเราก็ทำอย่างพอดีพอเพียง ตรงนั้นจะเป็นคำพรหรือคำสาปกันแน่ลองดูนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของการเงิน คุณยังสามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสที่คุณจะทำธุรกิจ กับคนที่เป็นรากหญ้า คนที่เป็นฐานธุรกิจที่มั่นคงยั่งยืน อย่างเช่น โรงแรมหลายๆแห่งเคยยึดติดแต่ลูกค้าชาวต่างชาติ อาจใช้ความสำคัญน้อยหรือไม่ได้ความสำคัญกับลูกค้าชาวไทย แต่วันนี้ โควิดให้เราได้เรียนรู้ว่าอย่าละเลย รากหญ้าหรือฐานรากลูกค้าชาวไทยของเรา นะครับ ยังมีอีกหลายธุรกิจหลายแง่มุม ถ้าเรามองหาเราจะมองเห็น ขอเพียงแค่ใจที่เรา สดใสเบิกบาน นะครับ แล้วมีความสงบในจิตใจเพียงพอ สุดท้ายสุขภาพกายที่มันเคยสูญเสียไป เพราะอุบัติเหตุ เพราะโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรง เอ๊ะ หรือว่ามันเป็น คำพรกันแน่ ที่ให้เรากลับมาทบทวนการใช้ชีวิตของเราใหม่ ใช้ชีวิตอย่างพอดีพอเพียง ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป เราบอกว่าเราทำงานเพื่อลูกครอบครัวคนที่รัก แต่วันทั้งวันเดือนทั้งเดือนปีทั้งปี เราไม่ค่อยได้เห็นหน้ากัน ทำแต่งานทำแต่งานจนเจ็บป่วย แล้วไปอยากให้เขามาเห็นหน้ากับเราอีกทีตอนอยู่ ไอ ซี ยู ตอนที่จะไป เกิดที่ใหม่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเราทำอย่างพอดีแล้วในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ เรามีเวลาที่คุณภาพ ที่จะถามที่จะรับฟังที่จะโอบกอด ให้ความรักความอบอุ่น กับคนที่เรารักคนในครอบครัวด้วย ทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า คุณมองหาแล้วคุณจึงมองเห็น เปลี่ยนคำสาปให้เป็นคำพร สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันทุกคนครับ